วันแห่งการล้มละลายมาถึงแล้วทั้งที เอาสำนวนชวนล้มละลายไปนะคะ ก็คือเราได้ max out รูดหมดวงเงินไปเรียบร้อยนะคะ ไม่จริงๆ เราไม่ได้ max out credit card ของเรานะ credit card คนนั้นแหละ
You max out my credit card.
Hi English Afternoons วันนี้เรามา shopping Easy buddy easy วันแห่งการล้มละลายมาถึงแล้วทั้งที วันนี้ช็อปหนักมากครับ We are having a great time shopping here. It seems like we're having a great time shopping all these stuff. ถ้าจะช็อปหนักมากขนาดนี้ เอาสำนวนชวนล้มละลายไปนะคะ อันแรกเลยก็คือ got carried away got carried away เช่น We got carried away at the sale. We got carried away at the sale and now we've got no money left. Got carried away ก็คือนั่นแหละค่ะ ถูกนำพาไป บรรยากาศมันพาไปอ่ะหรือถ้าใครรูดเก่งก็เอาคำนี้ไปค่ะ max out credit card รูดเก่ง พูดไปเลยค่ะว่า I've maxed out my credit card. I've maxed out my credit card ก็คือเราได้ max out รูดหมดวงเงินไปเรียบร้อยนะคะ ไม่จริงๆ เราไม่ได้ max out credit card ของเรานะ credit card คนนั้นแหละ อ่ะหรือถ้าเกิดว่าใช้จนหมดไปเลยแบบเงินออกปุ๊บหมดปั๊บเลย บอกได้เหมือนกันค่ะว่า I've blown last month's salary at the sale. Last month's salary ก็คือได้ทำการบูเงินเดือนของคุณหมดแล้วเรียบร้อยค่ะ และสุดท้ายอันนี้ชอบมาก go overboard go overboard การที่เรา go overboard ก็คือการที่ทำอะไรสักอย่างด้วยความแบบ enthusiastic มาก ๆ ถ้าเราใช้เงินแบบ go overboard ก็คือเกินเบอร์อะเอาง่ายๆคือมันเกินเรื่องไปมาก แปลง่ายๆก็คือเกินเรื่องไปมากนะคะ เช่น I may have gone a little overboard at the sale. I may have gone a little overboard at the sale.
Aiden? No.
You're hiding here. เดี๋ยวจะหาว่าเป็น prop นี่โอ้โหแทบไม่มีที่นั่งเลย ไม่สามารถจะขยับตัวกว่านี้ได้แล้ว I may have gone a little overboard at the sale ใช่ไหมป๊าป๊า
You max out my credit card.
Of course I've maxed out your credit card. <laughs> ใช่แล้วค่ะ go overboard จำขึ้นใจ go overboard หนักซะจนไม่มีเบาะให้นั่งเลยนะคะ ก็คือไม่มีที่นั่งอีกแล้ว ใครเจอวันล้มละลายแห่งชาติไปแล้ว go overboard ขนาดนี้ก็เอาสำนวนภาษาอังกฤษพวกนี้ไปใช้ได้นะคะ รวมถึงอย่าลืมปั๊มตังค์ We are bringing all these boxes home, darling.
โอ้โห งานใหญ่มากกับการประกอบโต๊ะเก้าอี้ จะว่าไปแล้วเอาประโยคช่วยหน่อยได้ไหมมาฝากกันค่ะ นอกจากคำว่า can you help can you help แล้วเนี่ยคำอื่นก็สามารถใช้ได้นะคะ อย่างเช่น can you give me a hand give a hand ไม่ได้แค่ให้มืออย่างเดียวแต่ว่าคือยื่นมือมาช่วยเหลือนะคะ หรือจะบอกว่า can you be my little helper can you be my little helper เป็นผู้ช่วยตัวน้อยของแม่ได้ไหมครับ อีกอันนึงก็แปลว่าช่วยได้เหมือนกันนะคะ คือ do me a favor can you do me a favor ช่วยหน่อยได้ไหม เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ก็คือ can you help me with this ช่วยหน่อยได้ไหมหมดเลยนะคะ Can you give me a hand can you be my little helper or can you do me a favor แต่จากที่ดูแล้วเนี่ยนะคะ ช่วยอยู่เฉยๆ น่าจะดีที่สุด Yeah.
Bye.